ไป เริ่ม
ด้านไหนครับ
มา แยบมา แยบ ปัง หนึ่ง สอง แรงๆ สาม ตึงๆ นี่มาตึงๆ ยาวๆ
งานสุดแล้วเนี่ย
สี่
มึงทำงานเสร็จ
ห้า หก เจ็ด ยาวๆ แปด เก้า 10 โบ๊ะ ไป จำไป จำ กระโดดจำ
ปูด มันไกลเกินไปหรือเปล่า
สเต็ปเข้า สเต็ปออก เร็ว
สเต็ปเข้าเหรอ นี่เปล่า
ไม่ใช่ สเต็ปเหมือนเมื่อวานเนี่ย สเต็ปออก
อันนี้เปล่า
ไม่ใช่ สเต็ปออก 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 สืบ นั่นแหละ ดีมาก step back step front เฮ้ เอาไป เคลื่อนที่ไปเลย เคลื่อนที่ไป
วันนี้กี่ยก
หนึ่ง โอเค เสร็จแล้ว หมุนดิ หมุน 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 ปั๊บ โอเค หนึ่ง สอง สาม แรงแรง แรงแรง สี่ สืบมา
แล้วก็
ห้า
พุ่งไปแรง
หก แรงแรง เจ็ด แปด พุ่งมา เก้า แรง ตึง ไป โดดเร็ว
เย้บิ๊ก
ไป เคลื่อนที่ เคลื่อนที่ นั่นแหละ ดีมาก เอาไป เอาหมุน วันนี้ดองการบ้านไว้กี่งานนะ
แปดงาน
แปด ตอนนี้เหลือกี่งานแล้ว
สอง
สอง ปั่นทั้งวันเลยใช่ไหม อดดูเกมเลยวันนี้ อดเล่นเกมเลย
เซ็งมากเลย
เซ็งมากเลย ยังไงก็ต้องมีความรับผิดชอบเนาะ
อดเล่น
ก็ต้องซ้อมมวยด้วยเนาะ ใช่ไหม โอเค เอามายกที่สาม หนึ่ง แรงๆ สี่ แข็งแรงหน่อย ห้า ปุ้ง ปุ้ง
กลับไป
ปุ้ง หก ปุ้ง เจ็ด ปุ้ง แปด แรงๆ เหนื่อยจังเลย
อยากเหนื่อย
เก้า โบ๊ะ โดดดิ โดด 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 จำเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ แข็งแรง
แข็งแรงหรอก
โอ้ย เอา ตั้งใจ ตั้งใจ ต้องมีความรับผิดชอบ ไม่งั้นไม่ให้เล่นเกมนะครับ ไป ถอย
อยากกลับไปทำงาน
เอา ถอย step back อย่างงอแง อย่างงอแง ไป
อยากกลับไปทำงาน
อยากกลับไปทำงานอะไรล่ะ ตัวเองเล่นเกมตั้งแต่นู่น วันที่ 27 ต่อย สอง สาม เอา
มันอะไร
ช่างมัน สี่ ห้า หก ดีมาก เจ็ด แปด เก้า 10 โป๊ะ ไป กระโดดจ้ำ ไป step back ออกมาทั้งสองขาให้เท่ากัน ออกมาทั้งสองขาให้เท่ากัน ไป เคลื่อนที่ เปิดส้นเท้า ขาย่อ มา เท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้ว ตุ้ม ตุ้ม
ลืมนับ
สี่ สี่ ตึงตึง เอ้ย อะไร เอาไหม
อะไร
สืบมา สี่ ตึงตึง ห้า หก ปุ้ง เจ็ด ตึงตึง โป๊ะ แปด อะไร เก้า จด จำ จำ กระโดด กระโดดให้แรงๆ นะ กระโดดแรงๆ นะ เออ เอา เปิดส้นเท้า เออ ดี เปิดส้นเท้า เปิดส้นเท้าหลัง เปิดส้นเท้าหลัง เออ เออ เอา ไป
ตกแล้ว
หมุน หนึ่ง สอง สาม แรงๆ แรงๆ ให้มันพร้อมกัน เออ ให้มันออกพร้อมกับขาดิ หมัดอ่ะ เออ ห้า เออ หก สืบไป เจ็ด ไม่ต้องยกสูง สืบไป แปด สืบ เก้า 10 กระโดด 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 กระโดดให้กางเกงหลุดไปเลย เออ นั่นแหละ เปิดส้นเท้า เปิดส้นเท้าหลัง เออ นั่นแหละ ไป เคลื่อนที่ footwork footwork เปิดส้นเท้าหลัง หมุนดีๆ หมุนดีๆ one two สอง
Four, five, six, seven.
สาม แรงๆ ออกแรงๆ ออกหมัด ออกแรงๆ นี่หมัดแย็บอ่ะ เออ สี่ แรงๆ
ก็แรงๆ นะนี่
เออ ออกให้สะใจหน่อยดิ หก เออ นั่นแหละ เจ็ด แปด เก้า 10 ดีมาก กระโดด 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 เออ กระโดดสูงเหมือนจอร์แดนหน่อย ใส่เสื้อจอร์แดนอ่ะ เอา เร็ว เท้าเฉียง ปลายเท้าเฉียง เออ นั่นแหละ ให้มันถูกต้องตามทักษะ ปลายเท้าเฉียงลูก เออ เออ เปิดส้นเท้าขึ้น เปิดส้นเท้าขึ้น ไป เคลื่อนที่ ทำให้ทักษะถูกต้อง เปิดส้นเท้าย่อเข่า เปิดส้นเท้าย่อเข่า เออ ไป หมุนดีๆ
พอใจยัง
ไม่พอใจ หมุนใหม่ หมุนใหม่ เออ แรงๆ ยืนมวยดีๆ ยืนมวยดีๆ เอา สาม สี่ ห้า เปิดส้นเท้า เปิดส้นเท้า หก เปิดส้นเท้าเวลาต่อยอ่ะ เจ็ด อ้าว แปด 9ดีมาก 10มาจำมา ตามขาคู่มา
ปุ๊ดปุ๊ดปัดปัด เข้าใจยัง
ไป เปิดส้นเท้าเฉียงเฉียง ปลายเท้าเฉียงเปิดส้นเท้าหลัง ส้นเท้าหลัง step back ทั้งสองขาดิอย่ามักง่ายไม่เอาเอาใหม่
ตรง
ไปเริ่มมาใหม่ไปเริ่มมาใหม่เลย ตรงนี้แหละ เปิดส้นเท้า ให้มันพร้อมกันให้มันสืบมันเท่ากัน ดีมาก เยี่ยม ดี ดี ดีมากไป
ไม่เปิดหมัดเลย
เปิดส้นเท้า โอเค 1 2ดีมาก 3 4 5 6เย็บกระทุ้งออกมา7 8 9 9เองไม่ใช่เหรอเอา10แล้วเหรอเอาไป ดีมาก กางเกงหลุดตูดเลยเอา footwork ดีเปิดส้นเท้าเปิดส้นเท้า ตามองตรงตามองตรง ตามองตรง ไป เคลื่อนที่เคลื่อนที่ดีมากอย่าแบะออกอย่าแบะออกอย่าแบะออกหมุน ลองเคลื่อนที่มา อีกรอบดิ เคลื่อนที่มาอีกรอบนึงอย่าแบะขาออก สลับขาให้ดูดิ เนี่ย สลับตามเนี้ย
ปัดน้ำเนี่ย
ไม่ใช่แบบนั้น สลับขาแบบเนี้ย เอา
อ๋อโอเค
มา นั่นแหละนั่นแหละถูกต้องแบบนี้ถึงจะถูกต้องลูก เยี่ยมมาก
ด่า
โอเค ลาไปก่อนนะครับ
เอาก่อนนะครับขี้อัด บท
อะไร อะไรพูดจาไม่เพราะเลยครับ
บ๊ายบายครับ